ไล่ครับ ไล่ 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 ไกลไปพุ้นแล้ว ไปพุ้นแล้ว โดนครับ โดน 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 โดนครับ โดน หมุนติ้วเลยครับ หมุนติ้วเลย ย้อนครับ ย้อน ย้อน เอ้า ไม่ใช่ละ คือย้อนเลย อยู่ครับ อยู่ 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 อยู่ครับ นานา อยู่ อยู่ มาเจ้าของมองครับ ไปเลย อยู่ครับ ยังอยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ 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 จะบ่ดึงสูนะครับ เอาขึ้นอีกนะ นี่นะครับ นี่นะ ปลาดึงเสือกมาตรงใกล้ๆหางนะครับ นี่ เสือกที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ต้องเอาไปก่อนนะครับ บ่ทันได้ดึงสูนะครับ ขึ้นอีกนะ ปลาดึงเข้าไปในใต้ผักนะครับ มิดจีดีแล้วเนาะ โดนแต่บ่รู้ว่าโดนจุดใดนะครับ ผมก็บ่กล้าสู้นะครับ ต้องปล่อยปลามันนี่ซะก่อนนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ เก็บเลยล่ะ หมุนติ้วเลยนะครับ จังหวะยิงนะครับ โอ้ มันเป็นผักกระเฉดนะครับ นี่ มันเป็นผักกระเฉด ผม หางมันตีง เอาปืนโคตรมา มันยิงบ่ได้นะครับ หางมันขยับนะครับ ต้องใส่ปืนยางยิงนะครับ มิดจีดีเลยครับเจ้านะ กล้าดึงสูงเพราะว่ามันหกแฮงนะครับ มันเป็นแหนอันนี้นะครับ เป็นผักกระเฉดนะครับ ผักกระเฉดหลาย ต้องมาไปก่อนลูก ผมเอามาสองอันนะครับ อีกอันหนึ่งผมยิงครับพี่ มันอันนี้ ปูนของอยู่ผลดึงมาบ่มานะครับ เอามาสองลูก ตัวนี้ก็ยิงคือกันนะครับ ยิงชะโดคือกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ไกลนะครับ บ่โดนนะครับ ตัวนี้ข้ามหัวนะครับ เพื่อหลายโพด โอ้ มันโดนแล้วมันดึงหลากกลับขึ้นมาหาผักนะครับ มันบดวนอยู่อันนี้ นี่นะครับ อุปสรรคนะครับ บ่แม่นว่าสิบ่มีนะ อุปสรรคหลายอย่างนะครับ ยิงปลา บ่เหมือนปืนลูกกรดนะครับ ถ้าจุด 22 มันจะน็อกลงหั้นเลยนะครับ มันห่าง มันขยับ มันยิงบ่ได้ ผมก็เลยเอาปืนยางมานะครับ เอาไปซะก่อน เอิ้นพ่อใหญ่แดงมามุดนะครับ มามุด มาไล่เบิ่งนะครับ เพราะว่าปลามันดึงเข้าไปหก กันเป็นทีมงานนะครับ ผมก็สิได้ลงนะครับ บัดนี้พ่อใหญ่แดงมาแล้วพุ้น กำลังขี่เรือมานะครับ มาก็สิมามุดนี่นะครับ มาแล้ว มุด ผมมัดปลาตึงไว้นี่นะครับ ลงไปเบิ่งนำกันนะครับ พุ้นกำลังมา ผมก็สิลงหางก่อนครับบัดนี้ เอานะครับ พ่อใหญ่แดงลงมามุดแล้วครับ มามุด มามุดนี่นะ หม่องผมว่ามันดึงลงไปนี่ครับนี่ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว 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 ขึ้นมาแล้วครับ ติดก้านคอเกือบขาด เรียบร้อยเลย ติดก้านคอแล้ว นี่ แข็งเกเรครับ โอ้ ไผว่าเอาปืนอันนี้ยิงมันบ่ได้มุดครับ โอ้ แผลบักใหญ่เกือบขาด พุ้นล่ะ เกือบบ่ได้กินครับนี่ นี่บ่ได้ดึงสูมันนะครับ ปล่อยมันตาย บ่ได้ดึงสูมัน คันดึงสูมันแม่นขาดนะครับ แนวนี้ นี่ล่ะเหตุผลเป็นหยังคือบ่เอาปืนยางยิงพุ้นน่ะ สีบักใหญ่หนึ่ง ใส่ประมาณ 3 โลกว่าๆ นะครับ ไปแล้วพ่อใหญ่แดงพุ้น นี่นะครับ ทีมงานนะครับ เวลายิงปลามุดมันก็ต้องแนวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ก่อน ระยะยิงก็ 30 เมตรนะ ประมาณ 30 เมตรนะครับ ไกลเติบ ต้มแดงครับบัดนี้ เดี๋ยว นี่ คันดึงสูนี่แม่นบ่ได้กินนะครับ มันสิขาดอะไรนี่ บ่ดึงสูมันนี่เหลือบินเดียว เหลือบินเดียวนี่ ขวาง ขวาง แผลใหญ่แต่ว่าฉีก
อากาศเปลี่ยนนี่
ยิง ยิงตรงนี้มันสิเอาออกวางนี่นะ บ่ติดกระดูกน้อยเดียวก็ติดกระดูก ขยับมันหมุนยัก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  อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ปลดกระสุน นี่ ไม้ นี่แหละครับ ไม้คันสิรินธร เบิ่งเอานะครับ นี่ ว่าปืนยางยิงบ่ได้มุดนะครับ มุดนะครับ <laughs> ปลามันของนะครับ นี่ ไผว่ามัน นี่ นี่เอาปืนยางยิงนะครับ แผลขาดบักใหญ่เลยนี่ ไผว่ายิงแล้วบ่ได้มุดนะครับ มุดนะครับ มันไปข้อง แผลขาดนะครับ ไคอยู่ยังได้โตนะครับ คันแม่นเอาปืนกดยิงมันก็ป้องงองลงเลยตายเลยนะครับ อันนี้มันได้ลุ้นว่ามันสิขาดบ่ขาดนะครับ นี่ เกือบนะครับ เกือบบ่ได้กินนะครับ นี่ จัดให้นะครับ 3 โลกว่าๆ นะครับ ปลานะครับ โอเคนะครับ ส่วนปืนกดเดี๋ยวมื้อหลังนะครับ ผมจะเอามาเช็คเบิ่งให้นะครับ ว่ามันสิเจอตัวบ่ คันเจอตัวเนี่ยมีร่วงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ นะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เขื่อนสิรินธรนะครับ หมายนะครับ โอเคครับ ผมครับ บ๊ายบาย เอามาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิจักโลนะครับ ปลาตัวนี้ นี่นะครับ นี่ครับ เบิ่งจักโล 3 โลพอดีครับ ปลาตัวนี้ 3 โลพอดี แผลนะครับ แผลยิงนะครับ แผลยิง แผลใหญ่นะครับ เอาปืนยางยิงนะ แผลใหญ่เกือบบ่ได้กินนะครับ พุ้นนะ ขาดนะครับ เกือบมัน นี่นะ ผมบ่ดึงสู้มันนะครับ ถ้าสั่นนี่ขาดนะครับ เนื้อมันขาด ยิงตัดมาทางนี้ ซัดมาทางนี้ มันบ่ติดอันนี้นะครับ บ่ติดกระดูกนะครับ นี่นะครับ แผลปืนยางนะครับ มันบ่ชัวร์คือปืน 22 นะครับ มุดคือเก่าครับ แต่สิว่าบ่ได้มุดนะครับ นี่ พ่อใหญ่แดงเป็นคนไปมุดนะครับ